5 เหตุผลที่ทำให้ทีมชาติไทยจะเป็นแชมป์ในศึกอาเซียนคัพ 2023 ลุ้นกลับมาเตะที่ราชมังคลาสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 ทีมชาติไทยของเราทำสำเร็จจนได้ทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับคู่ปรับเก่าอย่างเวียดนาม นัดแรกในรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยของเราจะต้องออกไปเยือนเวียดนามที่สนามมีดินสเตเดียม ในวันศุกร์วันที่ 11 มกราคม 2566 เวลา 19:30 น.สำหรับคู่นี้สถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดทีมชาติไทยของเราทำได้ดีกว่าเอาชนะไป 2 นัดเสมอ 3 นัดยังไม่แพ้ทัพดาวทองแต่สถิติ 5 นัดหลังสุดในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพเวียดนามยังไม่แพ้ใครส่วนทีมชาติไทยของเราแพ้ไป 1 นัดมาดูกันครับว่า 5 เหตุผลที่ทำให้ทีมชาติไทยของเราจะเป็นแชมป์ในอาเซียนคัพครั้งนี้ มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ทีมชาติไทยต้องเรียกความฟิตกลับมาให้ทัน ข้อนี้สำคัญมากและข้อนี้เวียดนามจะได้เปรียบทีมชาติไทยของเรา เพราะพวกเขามีเวลาพักมากกว่าทีมชาติไทยและพวกเขาไม่ต้องเดินทางแต่ทีมชาติไทยของเราจะต้องเดินทาง ซึ่งทีมชาติไทยของเราจะเดินทางไปประเทศเวียดนามในวันพุธ และจะมีเวลาพักเก็บตัวฝึกซ้อม 1 วัน จากนั้นก็ลงแข่งขันในทันทีเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยของเราจะต้องเรียกความฟิตกลับมาให้ทันก่อนเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกให้ได้ซึ่งข้อนี้น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเพราะนักเตะที่ทางด้านมาโน่โพกิ้งเลือกใช้ก็เป็นนักเตะตัวเดิมๆไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงในตัวผู้เล่นเปลี่ยนก็แค่1คนต่อนัดเอง ข้อนี้น่าเป็นห่วงครับ ข้อที่ 2 ลุ้นความฟิตของธีรศิลป์แดงดาสำหรับข้อนี้ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ทีมชาติไทยของเราจะเป็นแชมป์ในรายการนี้ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่านัดที่เจอกับมาเลเซียทางด้านธีรศิลป์ได้รับอาการบาดเจ็บ และถูกเปลี่ยนตัวในครึ่งเวลาหลัง ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าหากขาดเขาไป มีผลเสียต่อเกมรุกทีมชาติไทยแน่ เพราะเจ้าตัวคือความหวังของทีมชาติไทยในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ที่จะยิงประตูใส่คู่แข่งแต่ก็พออุ่นใจอยู่บ้าง เพราะตอนนี้เจ้าตัวก็หายจากอาการบาดเจ็บแล้วแต่ต้องรอดูว่าในวันแข่งขันจะฟิตเต็มร้อยหรือเปล่า ข้อที่ 3 นัดชิงชนะเลิศนัดแรกห้ามเสียประตูโดยเด็ดขาด สำหรับนัดแรกในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพรอบชิงชนะเลิศก็ยังคงใช้กฎอเวโกประตูทีมเยือนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรเสียประตูโดยเด็ดขาด ซึ่งเราก็ได้เห็นกันแล้วในนัดแรกที่ทีมชาติไทยแพ้ทางด้านมาเลเซีย 1-0 ในรอบรองชนะเลิศกลับมาเล่นในบ้านงานหนักเลยต้องยิง 2 ประตูขึ้นไปถึงจะเข้ารอบชิงชนะเลิศ แต่ 2 ประตูก็ไม่ปลอดภัยต้องยิงถึง 3 ประตูถึงจะอุ่นใจ เพราะฉะนั้นถ้าหากทำประตูในนัดแรกได้ก็ยิ่งดีครับแต่ถ้าเสมอก็ดูแย่นะครับแต่ถ้าหากแพ้ไม่เป็นผลดีแน่อย่างแน่นอน ข้อที่ 4 นักเตะทีมชาติไทยควรควบคุมอารมณ์ให้อยู่แน่นอนครับสำหรับเกมการแข่งขันคู่นี้เจอกันทีไรสนามลุกเป็นไฟทุกทีทั้งเกมการแข่งขันที่ดุเดือดไม่มีใครยอมใครถือว่าเป็นมวยถูกคู่เจอกันทีไรต้องมีใบเหลืองทุกเกมนักเตะทีมชาติไทยของเราจะต้องระงับอารมณ์ให้อยู่เพราะเวียดนามเล่นหนักแน่เพราะสไตล์การเล่นของพวกเขาก็เป็นสไตล์ที่กัดไม่ปล่อยเข้าบอลหนักเข้าถึงลูกถึงคนอีกอย่างพวกเขายังได้เล่นในบ้านแน่นอนครับว่าแฟนบอลเวียดนามก็คงไม่ปล่อยเราเอาไว้แน่หรืออาจจะมีแฟนบอลของเวียดนามยั่วยุอารมณ์บ้างนักเตะของทีมชาติไทยของเราก็ควรระวังกันด้วยครับ ข้อที่ 5 ลุ้นนัดชิงชนะเลิศนัดที่ 2 จะเตะที่ราชมังคลาสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพในรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 มีลุ้นช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะกลับมาเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนัดแรกในรอบ 4 ปีที่จะเจอกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 16 มกราคม 2566 ทั้งนี้ทางด้านสมาคมได้ยื่นหนังสือไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อขอปรับปรุงสนามเพื่อให้ทันก่อนเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 แต่ก็ขึ้นอยู่กับทางด้าน AFF ด้วยว่าจะพิจารณาเปลี่ยนสนามแข่งขันหรือเปล่าเพราะตอนนี้ตั๋วรอบชิงชนะเลิศที่จะเตะที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์ก็ได้ขายไปบางส่วนแล้วแต่แน่นอนครับมันจะเป็นผลดีมากๆถ้าหากทีมชาติไทยของเราจะกลับมาเตะที่ราชมังคลาเพราะจะมีความจุมากกว่าที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตเพราะฉะนั้นแล้วจะได้เปรียบในเรื่องกองเชียร์ข้อนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งมีผลให้ทีมชาติไทยของเราที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้ได้เลยลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันได้ครับในวันศุกร์นี้ห้ามพลาดสนุกแน่นอนครับฝากติดตามช่องของแอดมินกันด้วยนะครับขอบคุณครับ